เรื่องจริงผ่านจอ The Series ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่แห่งนี้มีศรัทธายึดเหนี่ยวจิตใจชาวบ้านมาอย่างยาวนาน นั่นคือศาลเจ้าแม่ทับทิม ตำบลท่าผา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยตำนานและความเชื่อเรื่องการคุ้มครองปกปักรักษาผู้คน ช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยาก จนกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจและจุดยึดเหนี่ยว ให้ผู้คนจากใกล้ไกลต่างแดน เดินทางมาสักการะขอพรให้ชีวิตราบรื่นและปลอดภัยครับ
เริ่มต้นเลยตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาจากเรือสำเภาองค์เจ้าแม่นี้มาจากเกาะไหหลำเลยนะครับ บูชาอยู่ที่ศาลแห่งนี้เป็นศาลไม้อยู่อยู่ที่เอ่อริมน้ำพี่น้องชาวไหหลำได้รวบรวมเงินมาซื้อที่ตรงนี้ปรับปรุงนะก็เลยสร้างเป็นอาคารคอนกรีตเรื่องศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงการเจ็บไข้ได้ป่วยประเพณีทิ้งกระจาดเนี่ยจะจัดในช่วงเอ่อเดือนเจ็ดจีนจะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาการจัดงานอันนี้มันเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตลอดสืบทอดต่อก็โดยลูกหลานชาวไหหลำ
ทุกปีเมื่อถึงวันทำบุญใหญ่ ศาลเจ้าแม่ทับทิมท่าผาแห่งนี้จะจัดงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ มีการทำบุญเลี้ยงพระ แจกสิ่งของ และการแสดงความศรัทธาต่อเจ้าแม่ทับทิม เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนในชุมชน หนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญคือการแจกของทำบุญ โดยมีทั้งข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของจำเป็นเปรียบเสมือนการแบ่งปันน้ำใจสู่ผู้คนในชุมชนครับ
ที่หมอนำข้าวสารกับโรงทานอาหารเป็นประเพณีที่เราทำต่อเนื่องกันมาทุกปี จะมีการแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ตั้งแต่สมัยคุณตาคุณปู่ของหมอแล้วค่ะอากงนะคะ ท่านมีความเคารพกับองค์เจ้าแม่ทับทิมทำกันเป็นประเพณีสืบเนื่องกันมา เราแจกทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านนะคะ ลงทะเบียนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ป้องกันการลงทะเบียนซ้ำซ้อน ยุคนี้ก็เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพง สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือให้ข้าวสารนะคะ แล้วก็โรงทานอาหาร ให้เขาได้รู้สึกว่าเศรษฐกิจที่เป็นยุคข้าวยากหมากแพง ยังมีผู้คนที่ได้ช่วยกันดูแลกันแบ่งปันเหมือนกับสังคมเรานะคะ มีการเกื้อกูลนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยค่ะ
บรรยากาศในงานอบอวลไปด้วยความเอื้ออาทร ผู้คนต่อแถวลงทะเบียนรับของบริจาคอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของจำเป็นถูกส่งต่อด้วยรอยยิ้ม ทุกคนมาด้วยความหวังเล็กๆ ที่จะนำสิ่งของเหล่านี้กลับไปประคับประคองชีวิตให้ผ่านพ้นความยากลำบาก แม้เพียงเล็กน้อย แต่ก็เติมเต็มไปด้วยคุณค่าทางจิตใจ นั่นจึงหมายถึงการให้ไม่ได้แค่เติมเต็มแค่ปากท้องเท่านั้น แต่เติมเต็มหัวใจของทั้งผู้ให้และผู้รับครับ
ก็ดีใจอ่ะที่ได้อิ่มทุกคนอ่ะ อิ่มบุญด้วยอิ่มใจด้วยขอบคุณอย่างยิ่งเลยความยินดี
มาทุกปีค่ะ คนที่บ้านโป่งค่ะ ดีใจค่ะ ช่วยครอบครัวได้มีกินนะคะขอบคุณผู้ใจบุญนะคะ ที่ได้บริจาคทานในวันนี้นะคะ
การทำบุญและการแจกทานที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมตำบลท่าผาไม่ใช่แค่เพียงพิธีกรรมแต่ยังสะท้อนถึงสายใยของชุมชนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันเป็นการสืบสานตำนานศรัทธาที่มีมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปีครับ
พอเราได้มาเห็นความขาดแคลนการเลี้ยงชีพต่างๆ การทำโรงทานเป็นการแบ่งปันกับผู้อื่น พอได้มาเห็นก็พบว่าแบบยังมีคนที่ขาดแคลนอยู่อีกมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้องแบ่งปันมากขึ้น
วันนี้นะคะก็ได้มาร่วมงานรู้สึกปลาบปลื้มมากๆเลยค่ะ ซึ่งงานทิ้งกระจาดเนี่ยเป็นงานที่เราได้มอบสิ่งของให้กับประชาชนเป็นความทรงจำที่ดี
ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานการกุศลในวันนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ทำเพื่อสังคม
วันนี้ที่ได้มาเห็นบรรยากาศในวันนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มยินดีมากนะครับ การแบ่งปันนั้นเนี่ยนำมาซึ่งประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นการสร้างความรู้สึกดีๆ ที่มีส่วนร่วมกันในชุมชนนะครับ
จากตำนานเจ้าแม่ทับทิมสู่ประเพณีทำบุญและการแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้ยังคงดำรงอยู่คู่ชุมชนท่าผาจังหวัดราชบุรี และจะยังคงถูกส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน สะท้อนถึงความศรัทธาที่ไม่เคยเสื่อมคลายครับ
ช็อกครับว่าทำไมศาลถึงให้ประกันตัวได้ครับในคดีที่ว่าขนาดนี้
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
ทางชั้นศาลยังให้ประกันตัวได้
ไม่งั้นพี่ก็